เวลา 21:28 นาทีวานนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องรับรองพิเศษ ชั้น 2 อาคารห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ พระราชทานพระวโรกาสให้นางออน่าซากิฟ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้า ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ก่อนจะเสด็จเยือนรัฐอิสราเอล เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจระหว่างวันที่ 4 ถึง 17 มีนาคม 2566 ทั้งนี้ไทยและอิสราเอลมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แนบแน่นต่อกันเป็นเวลา 69 ปี และมีความร่วมมือระหว่างกันในหลาย ๆ ด้าน ทรงชื่นชมในความเข้มแข็งและความสามัคคีของอิสราเอล รวมถึงความก้าวหน้าทางการวิจัยและการแพทย์ที่ทันสมัยโดยเฉพาะด้านโรคมะเร็ง ทั้งยังมีสถาบันที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา การเสด็จเยือนรัฐอิสราเอลครั้งนี้ จะเป็นการขยายความร่วมมือทางวิชาการและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น